สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุด โอ้ ป้าเทาได้หยุด พร้อมหากะตื่นนอนเบิ่งแหน่ อันนี้เพิ่นก็ตากปลาไว้นะคะ ตากปลาไว้ให้หลานสาวเพิ่น เด็กหญิงสิริมิลินเนาะ โทรไปยามใดก็ว่ากินแต่แกงป่นปลา ป่นปลาว่าซั่น อันตาเหิมเพิ่นก็ดีใจ ดีใจ ดีใจว่าอันหลานเพิ่นกินแต่ปลาเพิ่นตกมาว่าซั่น นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ในบรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์นะคะ เอ้า รถเท่านั้นก็ยังตากแดดอยู่ มันบ่มีบ่องอันนั้นน่ะนะ ฮะ เบิ่งรถมอเตอร์ไซค์เพิ่น มีอุปกรณ์ตกปลาติดอยู่ข้างหน้ารถอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ เบิ่งค่ะ นี่บรรยากาศ ท้องฟ้าสดใส ให้เบิ่งบรรยากาศรอบหอปลาเนาะ อันนี้ปลา ปลาตากไว้ ส่งมาให้อันหลานน้อยกับเอื้อยอยู่พุ้น เพิ่นว่าคำบ่ได้ส่งไปให้ก็เพิ่นก็ซื้อเนาะ ซื้อกับอันคนข้างเฮือนน่ะนะ ซื้อแล้วก็เขาจะเอามาขายก็ซื้อแล้วก็เอ็ดอันแห้งไว้ ตากไว้แล้วก็มาป่นให้หลานเพิ่นกินว่าซั่น อันคำแม่นอันนั้นมันบ่กินว่าซั่น เอ็ดปลาสดๆ มันบ่กิน เพราะว่ามันคาว <laughs> เลิกกินแต่ได้หลานน้อยเพิ่นก็ได้ อันแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ให้มาเบิ่งบรรยากาศนี่ค่ะ หมู่หมากาไก่หลาย อยู่กรุงเทพฯ ก็มีกาเลยค่ะทุกคน โอ้ คนบิน กา กา กาอยู่ กาหลาย แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม